สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง cs kung นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นโปเกมอน Unite รีวิวมาฟ็อกซี่ตามสัญญาคลิปที่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมแต่งตัวใหม่เลยนะครับทุกคนใช้บัตรไปเกือบเยอะมากเลยนะครับผมดีนะผมเล่นเกมนี้บ่อย แล้วก็ผมมีของใหม่ก็ตามคลิปที่แล้วที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับทุกคน แล้วก็ คลิปนี้เป็นการรีวิวมาฟ็อกซี่แบบสมบูรณ์แบบทำไมผมถึงเรียกมันว่าสมบูรณ์แบบ เพราะผมอัดผมอัดคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับทุกคนรีวิวมาฟ็อกซี่แต่เสียงเกมมันดังดังมากเลยนะครับทุกคนจนเสียงผมนั้นน้อยมากเลยครับทุกคนผมกลัวว่าท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงผมอะไรอย่างนี้ครับทุกคนผมก็เลยปิดเสียงเกมเลยทุกคน หันมาทำแบบว่าไอ้น่าแบบปิดเสียงเกมเลยอะทุกคนจนผมไม่รู้ว่าเสียงผมจะดีหรือเปล่าครับทุกคนจะดังฟังชัดหรือเปล่าแต่ keyword ของเราในวันนี้คือมาเอามาฟ็อกซี่มาลง ห้า วี ห้า มาเริ่มกันเลยครับทุกคน แต่เสียงเอฟเฟกต์อะไรยังอยู่นะครับทุกคน แต่มันก็ดีกว่าคลิปที่แล้วที่ผมอัดเอาไว้ เหมือนเดิมนะครับมาฟ็อกซี่นะ มาฟ็อกซี่นะครับผมอืมคลิปหน้าผมวาง plan ไปแล้วว่าผมจะมาเอานิมเฟียมาลง ไม่ใช่นิมเฟียดีทุกคน กราเซียต่างหากครับทุกคน กราเซียมาลง ห้า วี ห้า นะครับผม ครั้งนี้ขอเป็นคิวของเธอก่อนนะมาฟ็อกซี่นี่ครับของที่มาฟ็อกซี่ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เป็นแอปเปิลเกาะที่ผมซื้อมาบวก เอช พี สิบแปด นะครับผม แล้วก็หมวกราชาบวก เอช พี ยี่สิบสี่ แล้วก็โจมตี สามจุดหก นะครับผม <laughs> ทุกคนฟังเสียงนี้นะ ไม่ใช่ดิ <laughs> ทุกคนผมรู้สึกฟังแล้วมันตลกดีอะ <laughs> สาม สอง หนึ่ง ทุกคนครับเริ่มเกมแล้วนะครับผม เสียงเกมอะไรไม่มีแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเสียงผมมันจะเบาเกินไป นี่ครับประมาณนี้เลย เนี่ยหน้าปกผมยังเป็นอันเดิมอยู่เลยอ่ะ ผมอยาก เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแก้ปกเนี้ย ให้กลายเป็นรูปตอนที่ผมซื้อเสื้อผ้าแบบเขามาแล้วอ่ะทุกคน มา มาครับทุกคน มาฟ็อกซี่ของเรามาแล้ว มาขอสกิลไฟก่อน มา ไป เลเวลสองแล้ว ไปครับแย่งครับแย่ง มาครับทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวนะ เสียง ผมคิดว่าเอฟเฟกต์เสียงเนี่ย ผมคิดว่าผมปิดดีกว่า ทุกคนครับ ตอนนี้เอฟเฟกต์เสียงได้หายไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังสู้กับเคโรมัตสึ ซึ่งผมนั้น จะฆ่าเคโรมัตสึได้แล้ว ทุกคนเคโรมัตสึมันหนีครับทุกคน นี่ คิดว่าจะฆ่าฉันข้างหลังเหรอ ฉันมีสายตาอันเฉียบคมอย่าลืม มา มายึด มาใส่ป้อมหมาโจมตีป้อมได้สิบสองแต้ม เอ้ยทุกคนลิเอ้ยทุกคนวิวัฒนาการเป็นขั้นนี้เร็วมากเลยนะครับทุกคน มา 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 เราจะกลายเป็นเมาส์ฟ็อกซี่ให้เร็วที่สุด มา ต้องตีตัวนี้ให้แตกครับทุกคน ไปไปไปอืม แตกแล้ว มาทุกคนต้องไป อืม โคซิงโคแซดอะครับทุกคน มาครับทุกคน ลูคาริโออยู่ตรงนี้นะครับผม ลูคาริโอจะทำอะไรเราทุกคน แต่แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เออ มา เจอฟ็อกซี่เราเก็บไปครับทุกคน ไป หกแต้มเข้าแล้ว ไม่จะเข้าเฟรมหรือเพิ่งอัคคีดี เอาเพิ่งอัคคีดีกว่า ต้องรีบจบให้เร็วที่สุด คลิปที่ผมอัดเอาไว้แล้วมันผิดพลาดคือผมเกือบแพ้ครับทุกคน ไปครับทุกคน อืม มาครับเหลืออีกหกแต้มที่เราต้องเก็บ มา หก ราคาอีกสามแต้มครับทุกคน อันนี้ไงลูคาริโอสุดหล่อของเรา ได้ ได้ ได้โยนแต้มไปแล้ว แล้วทำลายแต้มไปแล้วด้วย วงล้อไฟครับ เออ ทุกคน ผม ผมต้องเอามาฟ็อกซี่หนี ทุกคนถ้าไม่เอามาฟ็อกซี่หนีเมื่อกี้ตายเลยนะ มาครับทุกคนผมช่วยลูคาริโอฝั่งผมนะ มาครับทุกคนอืมวงไฟอึส ทุกคนเอ็ดเบิร์นมาข้างหลัง ไม่ใช่เอ็ดเบิร์นดิทุกคนล่างรองเอ็ดเบิร์นครับ แตกอืมจะมาสู้มาฟ็อกซี่เราได้ไง ทุกคนครับสองตัวนั้นมันจะไปยึดฐาน หมาไป ไป ไปเรียบร้อย แตกนะครับผม ไป หวังว่าเราจะชนะแบบสมบูรณ์แบบนะ ทุกคนมาลูคาริโอมาแล้วลูคาริโอมา มามาดิ ไป ทุกคนครับเราจะไม่ให้ไอ้ลูคาริโอตัวนี้กลับบ้านเด็ดขาด เพราะเราติดตามชีวิตเขาอยู่นั่นเอง มาครับทุกคนต้องไล่ตามไอ้เจ้าตัวนี้ให้ทัน โอ้ยทุกคนเสียใจมากเลยผมตามตัวนั้นไม่ทันแต่เก็บโคกาของเราอยู่เลนนั้นนะครับทุกคน อยู่เลนบริเวณใกล้ๆกับเราเลยฮะวุ้ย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 ทุกคนทุกคนวุ้ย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  ทุกคนเกือบตาย หมา หมา เกือบตาย ขอบคุณนายมากเลยนะลูคาริโอที่ช่วยเรา มา เวลเก้าแล้วครับทุกคน เอาคาริกี้โอ้ย
Don't give up!
อะไรเนี่ยเรากำลังอยู่ในที่นั่งลำบากอย่างนั้นเหรอ ไฟเอโร่ก็ ยึดตรงนั้นไคลิกี้ก็วิวสิบ ทุกคนสถานการณ์แย่แล้ว มาทุกคน ต้องหาเนี่ยทุกคน ต้องตามเก็บต้องโอ้โหเก็บโคกาเก็บไปแล้วครับทุกคน เอาทุกคน สวยแล้วไงครับทุกคน เก็บโคกาเราหาย ทุกคนมันหายไป ทุกคน ผม ทุกคนมันหายไป มาครับทุกคนมามามา กดกดกด skill อย่าให้เขาไปเออเก็บ double kill double kill double kill เออฆ่าโรตอม อย่างตึงอะครับทุกคนผมโซโล่เก็บสามคนหมด โอ้ย คนโดนโลตอมเก็บครับทุกคนผมจะไม่ให้โลตอมเก็บเด็ดขาดมาลูคาริโอ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยลูคาริโอ ทุกคนจากการช่วยของผมเกมพลิกครับทุกคนกลับมาดีแล้ว ทำได้ดีมากเลยนะเพื่อน ทุกคนครับทีมผมต้องมาชนะให้ได้ มาครับทุกคนมาฟ็อกซี่เก็บ มาฟ็อกซี่เก็บสองครับ มา ทีมเราเก็บไปได้แล้วมาชาร์จชาร์จชาร์จเอ้ยเอ้ย
You're in trouble.
เฮ้ยคาริกี้มาจากไหนวะ อะ ไปครับทุกคนเก็บเอ็ดเบิร์นได้ คาริกี้ ต้องเก็บคาริกี้ด่วน คาริกี้ตอนนี้โอ้โหคาริกี้ตอนนี้โหดจริง มาครับทุกคนต้องจับเวียง ให้คาริกี้ตอนคาริกี้ไว้ นั่นแหละนั่นแหละ ทุกคนผมพร้อมชาร์จแล้ว ชาร์จไป
What a goal!
นะครับทุกคน ทุกคนครับเราไม่ได้ตกมาอยู่ที่น่าลำบาก ตอนนี้กิโคกะและเพื่อนทีมของเขานั้นกำลังไปเก็บแต้มกันอยู่ หากรู้หรือไม่ว่าพวกเจ้ากำลังเจอความตาย ทุกคนไฟอะลู
The final stretch.
มาครับ ทุกคน ไฟโลไม่รอดจากยมทูตของเรานะครับทุกคน อิเกโคกะกับลูคาริโอมันซนจริงๆซนจริงๆ
What a goal!
โอ้ทุกคนหนีหนีหนีลูคาริโอตึงจัด อ้าวทุกคนมันยึดอีกหนึ่งแต้มแล้วอ๋อครับทุกคนเอาเกโคกะเออทุกคน
What a goal!
เกโคกะพาดาวกระจายเกือบก็ไม่รอด ครับทุกคนเออลูคาริโอเก็บอือหือ ลูคาริโอกำลังสู้กับไฟแอโร่อยู่ครับทุกคน เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับทุกคน ต้องสู้
You're on fire!
เรากำลังนำห่างครับทุกคน ตอนแรกตึงเครียดจัดตอนนี้นำห่าง
What a goal!
มาครับทุกคน เราต้องสู้คาริลูคาริโอ เราอย่าตายตอนนี้ครับทุกคน ไปไปไป ไป ไม่มีใครหยุดข้าได้ ชาร์จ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 
What a goal!
ไป ไปครับทุกค
What a goal!
น ไปเก็บแต้มจากซากลูคาริโอที่ตายไปแล้วครับทุกคน ตอนนี้ไฟแอโร่นั้นจะยึดได้อีกฐานแล้วเราต้องไปยื้อเอาไว้ มาครับทุกคนมาฟ็อกซี่เก็บจังหวะนี้แหละเออถ้าอยู่ไหน หมาสา
Four,
สี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยทีมเราชนะครับทุกคน เกือบตายแล้วทุกคน เกือบแพ้แล้ว ทีมเราสีม่วงนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามสีส้ม
You win!
ทีมเราชนะอุ้ยผม เอ็ม วี พี ด้วยครับทุกคน คลิปหน้ารีวิวกราเซียแน่นอนครับแต่งตัวสัญญาตามคลิปที่แล้วนะครับทุกคนคลิปหน้าย้ำนะคลิปหน้ารีวิวกราเซียนะครับผม ตัววิวัฒนาการอีบุยตัวธาตุหิมะมั้งครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ